สวัสดีจ้าพี่น้อง มาลุ้นมาชมได้น้องจ๋าเนาะว่ากระตาที่3สิได้สิมานบ่เนาะ นี่ก็เก็บมาก็ได้ ซ้ำหนึ่งแล้วเนาะพิกัดปลาคะน้าจ้า ตาที่3ก็เก็บมาได้ซ้ำนี่แล้วจ้าพี่น้อง มาลุ้นมาชมนะกันต่อเด้อจ้าว่าน้องจ๋าสิได้สิมานตาที่3สิพูนโจโกอีกบ่เนาะจ้า เริ่มเมื่อยน้ำแน่ล่ะ ไปเอาใจลุ้นซอยน้องจ๋าเด้อจ้าพี่น้อง
อู้งามครับ
เพิ่งยังน้อนี่ดอกหนึ่ง โอ้ยแบบงามเลย
หาดอก สวยสวยสวย
งามเนาะ เอาเห็ดบักอือ
เอา เดี๋ยว
ทางอื่นเพิ่นกินได้แต่ว่าเฮาบ่กินนะ โอ้
เห็ดแดง เห็ดแสบเห็ดแสบ
พี่น้องเบิ้งรถจอดอยู่พี่
ไกลๆรถ
ย่างก็มาก็พอเลยติดทางเลยนี่มาข้างใน โอ้ยฝ่าห้องอีกแล้ว
ฝาก็ห้อง
ฝ่าห้องอีกแล้ว หุ่นอีก
แดงกำลังงามเลยเนาะ
หุ่นอีกข้างโพ่นผุนร้ายเลย ขวบเก่าเลยนี่ฝนตกบุบซ้ำมือว่านเลย
นี่ดีดอกนึงยังงามเลยผลสองตอนนั้น
แมน โอ้เก็บเสื้อฝีแน่ลูกดอกนี่คืองามแต่
โอเค
โอ้ยแบบงามเลย แดงขาเน่า
แสบเลยนี่แกงแสบเลย
ของอร่อย เดี๋ยวไปล้างออกเนาะ โอ้ย แบบงามเลยเด้อพี่น้อง พี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกบานเพิ่นเนาะ งามคัก แดงขาเน่า แดงข้ามเนาะจ้ะอุ้ยหวานเด้อนี่
งาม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 
เขาโครงการเนาะดอกนี่ เดี๋ยวสิตัดขาที่หลังเนาะจ้ะ ถ่ายนำ ป๊าดแบบใหญ่ โอ้ย พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เผิ้งแดงขาเน่าเนาะจ้ะ โอ้ย ขาเน่าจนสิเบิด โอ้ย นี่ งามๆ เลย อ้าว ครึ่ง เอาได้อยู่จ้ะ พูนดอกหนึ่ง งามๆ เลย โอ้ย งามคักจ้ะ ดอกกำลังอ่อนๆ เนาะจ้ะ โอ้ย กำลังสิออกเด้อพี่น้อง นี่ น้อยๆ อยู่ พูน โอ้ย ดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่เด้อจ้าพี่น้อง ตาที่ 3 ได้ส่ำนี่ละจ้า มื้อนี้ นี่ อันนี้ปิดคลิปที่ 3 เนาะจ้ะ นี่ตาที่
ครับผม
3 ของเฮามื้อนี้ มื้อนี้นี่หมานคักเลยพี่น้อง ได้สามกะตาเบิ่ง สามกะตาเลย อันนี้สู้บ่ไหวเนาะ เอาส่ำนี่ก็พอเมื่อยล่ะ
ครับผม
พี่น้อง ล้าลอยเต็มที่ เอาส่ำนี่ก็พอ เอาไว้ผู้อื่นเพิ่นเก็บนำแน่เนาะจ้ะ
ครับผม
พิกัดก็เป็นป่าคะนาเนาะจ้ะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องจ๋ากับบ่าวอยู่นำเด้อจ้า
ครับผม
เป็นกำลังใจเพจคนอ้วนชวนลุย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง
ครับผม
จ้า สำหรับมื้อนี้น้องจ๋าสิขอตัวลาไปก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม